ธัญญ่า บอกน้องนักศึกษาสิ่งที่ควรทำถ้าอยากมีเงินใช้ ธัญญ่า ฟาดจมดิน หลังน้องออยากมีเงินมากกว่านี้ หัดอยู่ให้เป็นอย่าล้ำเส้น ซึ่งพี่เป๊กจะไปมีใครธัญญ่าไม่เคยสน พี่เป๊กจะไปอยู่กับใคร แต่ก็มีกฎมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วว่าอย่ามาข้ามเขตอย่ามายุ่งกับลูก และสาเหตุที่ธัญญ่าโพสต์เพราะว่าตอนแรกไปคุยดีๆแล้ว ผู้หญิงไม่หยุด ธัญญ่าก็เลยจัดการวิธีของตัวเอง ซึ่งมีคนแคปส่งมาตลอด เราก็บอกคนของเราให้ไปจัดการนะ พูดแบบนี้มา3 ปีกว่าและยังอยู่มาตลอด ก็บอกอย่าให้เราทนไม่ไหวและก็มาถึงวันนี้ วันที่ส่งข้อความมาหาลูกเรา น้องคนนี้รู้จักเรา เขาทำงานในบริษัท หลังๆลียารู้ว่าคนนี้ไม่ชอบแม่เขา ลียาเลยถอยห่างออกมา เขาก็ส่งข้อความมาหาลียาบ้าง ซึ่งลูกเราจะให้เราดูตลอดแต่ข้อความนี้ ถ้าดูดีๆมันมีนัยยะ เขาเป็นห่วงพ่อลียา แล้วทำไมต้องมาบอกลูก ลูกเรา 11 ขวบแล้วนะ เขาพอรู้เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้พอสมควร เกิดวันหนึ่งเขาบอกลูกพี่เป๊กว่าเขาคือใครจะทำยังไง